สวัสดีครับเพื่อนๆ Channel Penguin Hut ทุกคนนะครับ วันนี้ฮะแอดวินก็จะมารีวิวการ์ดเกมนะครับ ชื่อเกมว่า Yokai Watch นะฮะหลังจากที่พักหลังนี้เราไปเล่นการ์ดเกมกันเยอะนะครับ เป็นการ์ดเกมโปเกมอนนะครับ แต่ว่าอยู่ๆครับผมเข้าไปในร้านสะดวกซื้อนะครับ แล้วก็เจอการ์ดเกมซึ่งเซอร์ไพรส์มากๆนะครับ นั่นคือเกม Yokai Watch นะฮะเดี๋ยวพูดถึงเกม Yokai Watch กันก่อนนะครับ Yokai Watch นี่จริงๆแล้วเขาเป็นเกมแล้วก็แอนิเมชัน จากญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งค่อนข้างที่จะตีตลาดเกมแนว monster หรือว่าแอนิเมชันแนว monster ได้ดีมากๆในญี่ปุ่นนะครับ Yokai Watch นี่เกมที่เขาออกใน 3DS ที่เพิ่งออกไปนะครับ ล่าสุดยอดขายถึง 1,300,000 แผ่น กว่าๆเลยทีเดียวนะครับ ถือว่าเยอะมากๆนะครับสำหรับเกม 3DS นะฮะ เกม Yokai Watch เนี่ยมันจะเกี่ยวกับผีญี่ปุ่นนะครับ จะมีเจ้า 2 ตัวนี้นะที่เอามาแปะให้ดูนะครับ เกี่ยวกับ monster ที่เป็นผีญี่ปุ่นนะครับ จะมีหลายตัวมากๆนะครับผมก็ยังไม่ได้รู้จักดีเท่าไหร่นะครับ เพิ่งจะมาทำความรู้จักเจ้า Yokai Watch ก็ตอนนี้นี่แหละครับ แต่ว่าที่ญี่ปุ่นนี่ถือว่าดังมากๆนะครับ ถือว่าเป็นเปิดโลก monster ใหม่ๆขึ้นมาเลยนะฮะ แล้วทีนี้พอไปเจอการ์ดเกมนะครับ ก็เลยอยากจะรู้ว่า มันทำมาได้สนุกหรือเปล่านะฮะ หรือว่าดีขนาดไหน แต่วันนี้นะครับเดี๋ยวจะมารีวิว ตัวการ์ดกันก่อนนะครับ ว่ามันคุ้มค่าหรือเปล่ากับราคาที่ซื้อมานะครับเอาละครับ ผมซื้อมาครบเลยนะฮะ ซื้อมาครบทั้ง 3 แบบเลยสี 3 สีเลยนะฮะ สีแดง สีฟ้า แล้วก็สีเหลืองครับนี่ฮะ3 กล่องแบบนี้นะครับ กล่องละ 49 บาท ซึ่งสำหรับผมเนี่ยมันมี 15 ใบ ผมถือว่ามันถูกนะครับ ถูกในระดับที่ไม่ได้ถูกเกินไปอะนะแต่ผมก็อยากจะรู้ว่าการ์ดที่มันให้มาเนี่ยมันสวยหรือเปล่านะครับในระดับราคานี้ ในระดับที่มันเป็นแบรนด์จากต่างประเทศนะครับ เป็นตัวการ์ตูนจากต่างประเทศ การ์ดนี้มันแปลไทยนะครับ แล้วก็มีชื่อมาบอกด้วยนะฮะบาคุโรบ้าโดคุโรบ้าอะไรพวกนี้ไม่รู้ว่าเป็นร่างแปลงหรือเปล่านะครับ ชื่อคล้ายๆกันนะฮะ ไม่เคยเล่นเหมือนกัน แต่ว่าเรามารีวิวตัวการ์ดกันก่อนดีกว่าครับ ว่ามันดีหรือเปล่านะครับ ในราคา 49 บาทนะฮะ ในกล่องนะครับเปิดไปแล้ว มีเหมือนเป็นกระดาษอยู่แล้วก็เป็นการ์ดนะครับหยิบขึ้นมาให้ดู มีกระดาษแผ่นกระดาษ 2 อันนะครับ ถ้าที่กล่องเขาจะบอกว่า เป็นการ์ด 15 ใบ พร้อมสนามแข่งขันและคู่มือการเล่น ก็น่าจะอันนี้น่าจะเป็นสนามแข่งขันครับ เดี๋ยวไคลแม็กไว้ดูทีหลังฮะตัวการ์ดนะครับ ไปดูสนามแข่งขันหน่อยครับว่าเป็นยังไง เปิดให้ดูครับ สนามรู้สึกจะไม่ใหญ่มากนะครับเนี่ย นี่ครับ สนามของเขา เหมือนจะมีแค่ วางไว้เล่นฝั่งละ3ใบเอง แล้วก็มี สุสานมีเด็กนะฮะ มีห้องพักนะครับ อันนี้เรื่องวิธีการเล่นเดี๋ยวเราไปดูกันทีหลังนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราขอไปที่ตัวการ์ดก่อนนะฮะไคลแม็กอยู่ที่ตัวการ์ดครับ อยากจะรู้ว่าในราคาขนาดนี้เนี่ย มันทำมาดีขนาดไหนครับ โอ้แต่ผม อึ้งอยู่เหมือนกันนะ เขา ผมว่า 50 บาทได้การ์ดอันนี้เป็นการ์ด holographic หรือการ์ดฟลอยนะครับผมว่าสวยนะจากที่ดูข้างนอกนะครับ แล้วเป็นภาษาไทยด้วยนะครับ ให้ดูใกล้ๆครับ ผมว่าสวยนะสวยนะในราคาระดับนี้นะครับการ์ดฟอยล์อันนี้ครับ ชื่อจิบาเนียงนะฮะจิบาเนียงด้านหลังเป็นรูปนี้ครับก็สวยงามนะครับสวยงามดี บนตัวการ์ดก็ จะมีประเภทนะฮะ ประเภท น่ารักนะครับ rank มีบอก rank ด้วยนะครับแล้วข้างล่างก็เป็น ชื่อท่านะครับ ชื่อท่าพลังโจมตีนะฮะมันอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่ แต่ ถือว่าเป็นการ์ดที่ค่อนข้างสวยในราคานี้ผมถือว่าอยู่ในระดับค่อนข้างสวยเลยนะครับ ตัวต่อไปฮะบาคุโรบ้า เจ้าตัวนี้ครับ โดคุโรบ้านะฮะ ที่เมื่อกี้เขามีบอกอยู่ในกล่องเลยว่าจะได้ตัวอะไรบ้างนะครับใครที่ดูการ์ตูนก็น่าจะรู้แล้วว่าเป็นตัวไหนบ้างนะฮะ ตัวละครผมว่ามันมีเอกลักษณ์ของความเป็นโยไควอชซึ่งเป็นผีญี่ปุ่นนะครับเห็นชัดเจนว่า อย่างนี้แหละคือผีญี่ปุ่นนะฮะตัวนี้ชื่ออะไรครับ เดมปะคุโคโซนะฮะเดงนี่คือสายฟ้านะครับคือสายฟ้านั่นเอง นี่มีเทงงูครับโอ้ตัวนี้น่ารักมากครับตัวนี้สวยมาก นี่ฮะ ผมว่า มันน่ารักดีนะครับนี่คือโรโบเนียง เนียงคือแมวนะฮะ จิบาเนียงอีกแล้ว นี่ฮะแล้วก็มีกัปปะด้วยนะครับเดี๋ยวให้ดูกัปปะตัวนี้นะฮะ ก็นกนะครับนกอะไรก็ไม่รู้นี่ครับ ผมว่ามันมีเอกลักษณ์ดีนะครับสำหรับ การ์ดเหล่านี้นะมีการ์ดที่ไม่รู้สึกไม่ใช่ monster เป็นการ์ด เวทหรือเปล่าผมไม่แน่ใจแล้วก็ทั้งหมดนี้เป็นภาษาไทยนะครับทั้งหมดนี้เป็นภาษาไทยทั้งนั้นเลยนะฮะมีคูปองยิงโชคด้วยฮะมันคืออะไรครับเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราไปดูอีก2กล่องกันดีกว่าเนาะอีก2กล่องนะกล่องสีฟ้าครับ เปิดขึ้นมาเลยครับ ตัดไปแล้วเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวเราจะดูแต่การ์ดนะฮะ โกเนียงเห็นแววๆแล้วครับ เป็นสีทองฮะนี่ครับ สวยงามสวยงามผมว่ามันสวยนะ คือซื้อเก็บก็โอเค <laughs> มันไม่ได้แพงไปนะครับไม่ได้ซองละ100 กว่าบาทเหมือนโปเกมอนนะฮะ มีตัวเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวน่ารักน่ารัก ผมไม่รู้ว่ามันเป็นร่างแปลงหรือมันเป็นอะไรมันบูชิเนียงนะฮะเป็น ใส่ชุดบูชิโดชุดซามูไรนะครับ ตัวนี้เท่ดีครับตัวนี้เท่ดีคาโอเบรอส นี่ครับ เป็นการ์ดที่เป็นภาษาไทยนะครับอย่าลืมว่าเป็นภาษาไทยเด็กๆเล่นได้นะครับแล้วก็สวยงามด้วยนะครับ เนี่ยฮะ อาเมะฟุราชินี่เป็นผีฝนนะฮะผีสายฝนนะฮะ และนี่ครับ ผมว่าเขาทำมาโอเคเลยนะฮะทำมาอยู่ในระดับที่ ถ้าเป็นแฟนโยไคเนี่ย ผมว่าซื้อไว้ไม่เสียหายนะครับ ไปดูกล่องสุดท้ายครับสีเหลืองผมเห็นมันมีแค่3กล่องนะฮะสีฟ้าสีแดงสีเหลืองนะครับ ไปดูกล่องสีเหลืองกันฮะ เจอเจ้า ชื่อโคมะซังเป็นการ์ดฟอยล์นะฮะ ฟอยล์นี่แบบนี้ครับ อาจจะไม่ค่อยชัดนิดนึงนะ นี่ฮะ ตัวต่อไปชื่ออะไร ซูชิคานะโซ เหมือนเป็นตาแก่ นี่ฮะ เป็นผีญี่ปุ่นครับน่ารักดีครับ ส่วนเรื่องการวิธีการเล่นเล่นยังไงเนี่ยมันมีบอกอยู่แล้วนะฮะตัวนี้น่ารักครับ การ์ดตัวการ์ดก็ไม่ใหญ่นะครับเป็นใบเล็กๆเท่านั้น ประมาณนี้ฮะอุ้ย โทษทีครับแหมทำตก เดี๋ยวจะถือให้ดูประมาณนี้เอง ประมาณนี้เองนะครับ ไม่ใหญ่เล็กผมว่าเล็กกว่าการ์ดยูกิการ์ดโปเกมอนนะ นะครับ3กล่องเนี่ยได้มาเพียบเลยไหนดูซิ3กล่องผมซื้อมา150 บาทนะครับ150 บาทมันได้ประมาณนี้ฮะ แล้วก็มีการ์ดสวยๆอยู่ประมาณ10กว่าใบนะ10-20 ใบนะฮะ ก็ ไม่แพงไม่แพงนะครับสำหรับคนที่ชอบโยไควอชผมว่าซื้อมาก็โอเคอยู่นี่ผมไม่รู้จักเลยนะครับเพิ่งมาแตะครั้งแรกนะฮะ เห็นผีญี่ปุ่นที่อยู่ในการ์ดแล้วก็รู้สึกว่ามันน่ารักดีนะครับเขามีดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์นะครับผมก็ดูแล้วโอเคไม่แปลกใจนะครับที่เกมเขาขายได้ถึง 1,300,000 แผ่นนะครับแต่นี่มาถึงการ์ดแล้วนะครับก็ ไม่รู้มันสนุกขนาดไหนนะครับเดี๋ยวจะไปลองเล่นก่อนนะครับอันนี้เป็นรีวิวว่าในกล่องมันมีอะไรบ้างแล้วก็มัน น่าเล่นขนาดไหนอันนี้คือตัวการ์ดนะฮะอ่ะเราเหลืออีกสุดท้ายยังที่ไม่ได้เปิดดูคือ แนว คู่มือการเล่นนะครับอ่ะ จริงๆเขาทำขาย49 บาทแต่ว่าทำสีหมดเลยนะครับเนี่ยคู่มืออะไรนี่มันก็ ถือว่าไม่แพงนะ นี่ฮะบอกไว้ละเอียดนะครับ แบบนี้ฮะ ถ้าไปอ่านมันก็เล่นเป็นแน่ๆนะครับผมว่าเล่นไม่น่ายากหรอกเพราะว่าในสนามเนี่ยเห็นเล่นได้แค่6ตัวเองนะครับน่าจะเหมาะสำหรับเกมที่ ไว้เล่นกันขำๆนะฮะ สามกล่องทั้งหมดนี้150 บาทผมว่าเล่นได้ยาวแล้วแหละ นะครับโอเคสำหรับวันนี้ครับก็ Yokai Watch Card Game นะครับซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าหรือเปล่าไม่แน่ใจผมซื้อสะดวกซื้อมันน่าจะรู้กันแล้วว่าที่ไหนนะฮะ คือ ไปขายในนั้นได้แสดงว่าคงอยากจะทำการตลาดหนักๆอยู่เหมือนกันนะฮะอ่ะไปลองดูกันครับ Yokai Watch Card Game ครับผมภาษาไทยฮะ